สวัสดีครับผมวี BIGBoat ตามคลิปที่แล้วที่ผมบอกว่าเดี๋ยวไต่กุ๊กจะต้องมาติดเรดาร์เรือฮาซันนะครับ วันนี้ก็ มาแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันว่า ติดตั้ง เรดาร์เป็นยังไงทำยังไง sounder ด้วยนะครับ sounder ที่หาปลา คือมันอยู่ในทั้งชุดของมันนั่นแหละทั้ง GPS sounder แล้วก็เรดาร์นะครับ ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปดูไต่กุ๊กกันว่าของเขายกขึ้นไปข้างบนแล้วล่ะ ไปเดี๋ยวเรือฮาซันลำนี้ เดี๋ยวมันจะมีคลิปตั้งแต่ทำตั้งแต่ต้นยันจบนะครับ แล้วก็เอาไปลองเรือฮาซันเดี๋ยวผมแยกไปอีกคลิปหนึ่ง ไปขึ้นข้างบนครับ กาดสูงพอไหมไต่กุ๊ก
พอครับโอ้โห
สูงปรี๊ดสูงปรี๊ดนี่คือหัวใช่ไหมครับไต่กุ๊ก
ใช่ครับอันนี้เขาเรียกว่า ปีกเรดาร์ปีกเรดาร์จะมี2แบบ
ปีกเลยนะ เดี๋ยวแป๊บนะไต่กุ๊ก
ครับผม
กาดสูงแล้วโคตรร้อนเลยวะ
ร้อนดิ
กูไม่รู้สูงอะไรเหงื่อเต็มเลย
ใส่โม่งเลย
ใส่โม่งนะอ่ะมาดูหัวกันดีกว่า
ครับผม
หลายๆคนอาจจะยังไม่นี่เราสามารถถอดให้เห็นข้างในได้ไหม
ได้ครับเดี๋ยวเราจะเปิดโชว์ซะหน่อย
เปิดโชว์ซะหน่อยดีกว่า
โชว์ของ
เพราะว่ามีหลายๆคนที่ไม่ได้เล่นเรือหรือว่าเล่นเรือแล้วยังไม่เคยติดเรดาร์
ไม่รู้
อยากเห็น
ครับผมแล้วก็เรดาร์ตัวนี้เขาเรียกว่าโดมจะมีอยู่2ลักษณะพี่วีเคยเห็นแบบเรือใหญ่ๆครับ
มันจะเป็น
ที่มันจะเป็นปีกเวลาพอเรือวิ่งมันจะหมุน
เขาจะหมุน
อันนั้นเขาจะเรียกว่าเป็นแบบปีกอย่างนี้เขาเรียกว่าโดมข้างในก็คือปีกแต่ตัวนี้
คือมันจะเล็กกว่าใช่ไหม
ออกแบบมาเพื่ออะไรเพื่อตอบโจทย์ก็คือ1คือเรือที่ความเร็วจัดๆปีกอะถ้ามันยิ่งยาว
มันจะต้านลม
มันจะต้านลมก็มีผล กับ2ก็คือประโยชน์การใช้สอยเราไม่ได้จับไกลเป็นถึงขนาดเป็น100 ไมล์100 ไมล์ทะเลนะครับแบบเรือเดินสมุทร
อ่าฮะ
เรือเล็กๆสปีดโบ๊ทเนี่ย เราไม่ได้ใช้ระยะทำการไกลๆมากเราไว้ใช้เพื่อความปลอดภัยเวลาเราเดินทางกลางคืน อย่างมืดๆเงี้ยเอาไว้จับพวกสังวัตถุที่ลอยน้ำ
ลอยน้ำ
คราวนี้เราจะมาลองเปิดดูกัน
เรามาเปิดให้ดูว่าข้างในมันเป็นยังไงนะครับเรดาร์แบบนี้
ว่า หลักการทำงานมันแบบไหนโอเคนะครับ เราจะเปิดฝากันนะครับดูว่า บางคนว่าเอ้ยเขาติดเอาไว้เพื่ออะไรหลักการทำงานมันมีอะไรบ้าง จะเปิดให้กันนะ
มันมียางซีลอยู่ใช่ไหม
มันมีเขาจะมียางซีลกันน้ำเข้าเพราะพวกตัวนี้ต้องอยู่หลังคาเรือครับ
อ่าฮะ
จะซีลมาอย่างดีนะครับ แอนเทน นี่นะครับ
อ๋อไอ้นี่ก็คือจะไอ้ที่หมุนๆใช่ไหม
ไอ้ที่หมุนๆนะครับเนี่ยครับ
ไอ้ที่หมุนๆนี่ไม่มีอะไรเลยเป็นอลูมิเนียมไม่เฉยเลย
ตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นเสาอากาศเขาครับ
อ๋อมี นี่หว่ามีนี่หว่า
มันจะมีการคำนวณ
นี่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 
เวฟคลื่น
นี่นี่นี่
ครับผมใช่
ตัวรับสัญญาณ
ไม่ตัวส่งด้วยรับด้วยตัวนี้ต้องยิงออกไปด้วย
หายใจไม่ออก
ครับผมติดหรือยังครับ
ฮะ
ติดหรือยัง
กูว่าติดให้มันรู้แล้วรู้รอดเลยว่ะแม่งลำบากลำบนเลยกัน
ใช่ครับนี่ครับตัวนี้ก็หลักการเดียวกันถ้าเป็นปีกใหญ่ๆมันก็จะเป็นตัวนี้ออกไปข้างนอกแต่ตัวนี้คือจะถูกใส่เอาไว้ใน โดมกลางวันก็จะหมุน
อ๋อผมรู้แล้ว ไอตัวที่ปีกยาวๆก็คือมันก็คือ
ตัวนี้ครับ
ไอตัวเนี้ยใช่ไหมแล้วไอฐานนี่ก็คืออยู่ข้างล่างแล้วมันก็เปลือยปีกขึ้นอยู่ข้างบน
ใช่ครับ แล้วก็จะเอายาวคราวนี้ยาวสั้นมันก็มีผลกับการจับภาพใกล้ไกล
แล้วก็ไอไฟเบอร์ไอที่หุ้มมันก็จะมาหุ้มปีกนี้แทน
หุ้มปีกนี่เทียนครับครับผมอย่างเงี้ยครับแต่ตัวนี้คือมันครอบอย่างนี้ก็หนึ่งสวยงาม
อืม
ไม่เกะกะ
อืม
แล้วก็ไม่มีผลกับเวลาเราวิ่งเร็วๆ
อืมฮึ
ถ้าปีกเนี่ยเวลาเราวิ่งเร็วๆมันก็มีผลบ้าง
ใช่
นะครับ เวลาทำงานเขาก็จะหมุนอยู่อย่างเงี้ยครับ
ก็ แต่กุ๊กเรือเล็กที่สุดที่เคยติดเนี่ย
ครับ
ชุดเนี้ย
ชุดเนี้ย
กี่ฟุต
เล็กที่สุดก็ประมาณ25ฟุตก็เริ่มติดกันแล้วครับ ก็แล้วแต่ความปลอดภัยว่าลูกค้าใช้ประโยชน์อะไรแต่ผมให้เน้นเป็นทะเล
แต่จริงเล็กกว่า 25ก็ไม่ค่อยออกคืนกันหรอกนะถ้าเล็กกว่านะ
ใช่ครับส่วนมากก็ไปเช้าเย็นกลับแต่ถ้าเรือ ที่บางทีได้เดินทางกลางคืนด้วยก็ผมว่า
อืม
มันเป็นเรื่องของความปลอดภัยของเรามากกว่า
อืม
ครับผม
มันมีสัญญาณเตือนไหมไอ้พวกนี้
ตั้งได้ครับ
ตั้งได้ใช่ไหมสมมติมีอะไรจะเข้ามาใกล้อะไรอย่างเงี้ยจะมีออด
ตั้งได้ครับ ได้ครับตั้งเตือนได้หมดเลยครับ
อืม
ก็แล้วแต่ว่าอยู่ที่ว่าเราไปเซตค่าในตัวเครื่องเขา
อ่าเดี๋ยวให้ไต่กุ๊กลงไปติดหัว transducer ก่อน
หัว ใช่ครับ
นะครับ
ที่ใต้ท้องเรือ
ใต้ท้องเรือเดี๋ยวติดเสร็จแล้วเราค่อยขึ้นมาดูว่าติดข้างบนนี้ต่อเนาะ
จะติดตรงไหนอะไรแบบไหนครับ
เดี๋ยวไปดูหัว transducer กันด้วยหัวแค่ไหน
ได้ครับ โอเค
น้ำลึกหัวมันจะแค่ไหน
ใช่น้ำลึกเน้นใช้น้ำลึก
อืม
ลูกค้าเอาไปใช้น้ำ ประมาณชายล่องครับชายล่องก็ประมาณน้ำ100 เมตรอัพ
เดี๋ยวต้องพูดอย่างนี้พวกคลิปที่แล้วเขาไม่ค่อยรู้จักเรื่องคำศัพท์ของนักตกปลาชายล่องก็คือพวกประมาณไหลทวีป
ไหลทวีป
ที่มันจะลึกลงไปแบบ 200 เมตรอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ เกิดจากแผ่นทวีปเนี่ยครับที่ว่าเวลามันเคลื่อนตัวแล้วมันซ้อนกัน
อ่า อ่า
พอซ้อนกันปุ๊บมันก็จะเหมือนกับเกยกัน
เกยมันก็จะยุ
มันก็จะเหมือนกับเป็นหน้าผาถ้าเรามองแบบเป็นภูเขาแล้วก็ตกเป็นผาอย่างเงี้ยครับ
อ่า ตกเป็นหน้าผาในกลางทะเลนะครับ
มันก็เหมือนกับเป็นที่อยู่ของปลา
อือฮึ ฮาซันเขาจะเอาเรือลำนี้วิ่งไปไกลๆมากนะเขาเลยซื้อเป็น
ครับ
offshore เพื่อจะวิ่งเร็ววิ่งไปกลับได้
ใช่ใช่แล้วก็ต้อง
นะครับ
sounder ก็ต้องประสิทธิภาพก็ต้องแบบจับน้ำลึกๆได้
ต้องลึกๆด้วย อ่า
จับได้แล้วก็ต้องดูได้ว่าข้างล่างมีปลาหรือไม่มี
อืม
ครับผม
นะครับโอเคไปติดกัน
ได้ครับผมไป ตัวนี้เป็นเขาเรียกว่าหัวติดภายนอกเรือ แต่ตัวนี้เป็นหัวที่ว่ารุ่นพิเศษอัปเกรดเน้นน้ำลึก ตัวนี้1กิโลวัตต์วิธีติด ระยะการติดนะครับเราดูระยะน้ำก่อนนะครับระยะท้องเรือ จะต้องไม่มีอะไรตั้งแต่หัวเรือเลยนะครับ คือเพื่ออะไรเพื่อประสิทธิภาพ เวลาที่คลิปที่แล้วนะครับที่เราให้ดูว่าทำไม ติดมาบางทีแล้วพอเวลาเรือวิ่งเร็ว ซาวเดอร์จับไม่ติดเกี่ยวกับระยะตัวนี้นะครับระยะในการวางระยะจากท้องเรือกับหัวเนี่ยนะครับ ผมจะต้องวางระยะให้มันออกมาอยู่ประมาณสัก 4-5 มิลนะครับเนี่ยครับ หัวจะต้องสัมผัสน้ำ ถ้าไม่อย่างนั้นครับเวลาเรือเราวิ่งปุ๊บเนี่ยน้ำมันจะพุ่งออกมาท่านี้เลยครับ ถ้าหัวลอยเมื่อไหร่ มันก็จะเหมือนกับเราเอาหัวยกสูงขึ้นไว้ มันจะไม่ติดนะครับนี่คือปัญหาหลักๆของเรือตกปลาที่ติดไปแล้วเวลาทำไมวิ่งแล้วเอ๊ะทำไม sounder เราไม่จับพอเบาเครื่องแล้วจับบางคนก็งงว่าเอ้ย sounder เราเสียเปล่าจริงๆไม่เสียครับอยู่ที่การติดตั้งครับเราติดตั้งคือผิดตำแหน่งครับเรียบร้อยอันนี้เป็นการติดตั้งหัว sounder
ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดเรือไอริชสูตรเข้มข้น ไต่กุ๊กเราจะติดกันตรงไหนดีไต่กุ๊ก
ผมดูแล้วในตัวเรือนะครับที่ติดน่าจะเป็นใต้เพจตัวนี้ครับเอ้ยด้านเหนือ
ข้างในเรือ เหนือเพจตัวนี้
เหนือเพจตัวนี้ครับจะอยู่กลางลำพอดีใช่แล้วแล้วเดี๋ยวเราจะเดินสาย
เพื่อเราจะได้ล็อกตรงนี้ใช่ไหม
เข้ามาช่องนี้
มันจะต้องร้อยสายลงมา
ใช่ครับแล้วเดี๋ยวเราจะจอไว้ประมาณแถวๆตรงนี้
ก็ จอไว้ตรงนี้
ใช่ครับแถวๆตรงนี้
คือผมเผื่อไว้แล้ว
ใช่ครับ
คือถ้าจะเห็นจอเลอะๆเทอะๆเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปหุ้มหนัง
หุ้มหนังครับอันนี้ยังเป็นงานดิบอยู่
จะหุ้มหนังเป็นสีเทา
เดี๋ยวเราจะไว้ประมาณตรงนี้
นี่ ดูการคิดมันจะต้องมีเขาเรียกอะไร กลัวเดี๋ยว service ไม่ได้จะต้อง
ครับ
ถอดยกแผงใหญ่ต้องแบ่งแผงเล็กให้เขาด้วย
ครับผมเพื่
ที่เจ๊กู
อง่ายในการ
service
service ครับ
ตอนนี้มีปัญหานะครับว่าเพจด้านบนมันติดไม่พอ ฐานของ หัวเรดาร์มันจะเท่ากับจุดนี้เห็นไหมครับแต่ตอนนี้ ไอ้แผ่นนี้มันเล็กกว่า เท่ากับเราปรับไม่ได้
ไม่ได้แต่อาจจะต้องไปทำฐานเบิ้ลขึ้นมาครับ
เราก็ต้องไปหาแผ่นอลูมิเนียมมานะมาทำเท่ากับ
มาเบิ้ลอีกทีหนึ่ง
อันนี้เราค่อยมาเจาะรูที่อลูมิเนียมใหม่แล้วก็มาเบิ้ลใส่นี่อีกทีนึง
ใช่ มาเบิ้ลใส่บนใช่ครับ โอ้ไม่หมู
แล้ววันนี้วันแรงงานด้วย
ใช่ครับ
ร้านปิดหมด
ใส่หัว sounder
อันนี้คือเซตจอครั้งแรกมันจะต้องให้เลือกภาษาก่อน ไอ้ตัวนี้ใส่หมายมามั่งหรือยังอ่ะ
ยังเลยครับ เดี๋ยวค่อยมาใส่ให้อีกหนึ่ง
กุ๊กมันมี map อยู่ในกล่อง
map เขาใส่มาให้แล้ว
อ๋อพันการ์ดอะนะ
ใช่ครับเปิดนะ
เดี๋ยวผมอธิบายอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวบางคนสงสัย ไอ้เครื่องนี้ มันจะต่างจากที่วันนั้นเราดู ของอะไรนะ
ตัวนั้นเป็นของซิมลา
ของซิมลาดแต่ว่าจอเท่ากันถูกป่ะ
เท่ากัน9 นิ้วครับ
วันนี้เราฝัง ตัวเนี้ย มันมีก็คือ1เรดาร์
มีเรดาร์
2ก็คือ transducer ที่เราติด
transducer เป็น sounder
อันนั้นเป็น sounder ที่จะลงไปในน้ำ
ครับ
นะครับเรดาร์ก็คืออยู่ข้างบน
อยู่ข้างบน
แล้วอีกอันก็คือเป็น GPS ตัวเนี้ยสมัยเนี้ย
GPS
มันยังมีแบบใช้หัวนอกอยู่ไหม
ก็ยังมีอยู่ครับแล้วแต่ลักษณะการติดตั้งของเรือแต่ละประเภทอีก
อ่าฮะ
ถ้าเป็นเรืออลูมิเนียม ก็ควรจะติดตั้งหัวด้านนอกเพราะว่าตัว
หัวนอก
โลหะมันจะเป็นเหมือนกับเป็นฉนวนไม่ให้การรับสัญญาณได้ดี ไม่ติดก็ได้แต่ความแม่นยำก็จะลดลง
ไอตัวเนี้ยมันมีหัว GPS อยู่ในตัวอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็น built-in
เป็น built-in แต่ก็จะมีช่องให้เราไปติดด้านนอกได้ด้วย
ได้ครับเป็น port เอาไปหนึ่ง
ใช่ไหม
port
ก็ต้องซื้อเพิ่ม
ซื้อเพิ่มใช่ครับ
ซื้อเพิ่มเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เลย ไม่จำเป็นจะต้องมีหัว
ใช่ครับ
นะครับเดี๋ยวบางคนสงสัยอ้าวแล้ว GPS มันรับสัญญาณยังไงมันรับอยู่ในตัวนี้อยู่แล้ว
ในตัวนี้อยู่แล้วครับ ตัวนี้จะเป็น touch screen นะครับ หรือว่าจะขยายอย่างนี้ก็ได้ครับ
อันนี้เราใส่แมปยังอ่ะ
ใส่ map ไปแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับ มันจะมีร่องระดับน้ำบอกครับเนี่ยตัวเล็กๆ
ทุ่นไฟเขียวแดง
เนี่ยอันนี้
นะครับทุ่นไฟเขียวแดงครับ
เนี่ยทุ่นไฟเขียวแดงตรงปากอ่าวเจ้าพระยานะครับทุ่นไฟเขียวแดง จริงๆมันต้องมีระดับน้ำความลึกเป็นสีบอกดิ
มีครับ แล้วเรายังไม่ได้ตั้งค่ามันครับ
อ๋อ
มันจะตั้งค่าเป็นสีแล้วเนี่ยถ้า 0.6 ไม่ถึง 1 เมตรเนี่ย
มันเป็นสีนี้
จะเป็นสีนี้
จริงๆมันจะต้องเป็นสีฟ้าเข้มฟ้าอ่อนอย่างเงี้ย
ถ้า คราวนี้เราไปไล่เฉดได้อีกทีหนึ่งครับ อันนี้เนี่ยคือร่องใหญ่เขาเนี่ยเห็นไหม
อ่าฮะ
ที่เขาขีดไว้ให้สำหรับเรือใหญ่
นี่ก็คือเส้นเดินเรือ
สำหรับเรือใหญ่ครับ ใช่แล้ว
อันนี้ยังไม่ได้ใส่หมายใช่ไหมแต่ก็
ยังครับ แต่ตัวนี้ไม่น่าจะ เพราะว่าผมจะมีหมายแต่อ่าวไทย แต่ลูกค้าลำนี้เขาจะไปอยู่นี่เลยครับ
ลูกค้านี่ฮาซันก็ต้องบ้านก็อยู่สตูล
นี่เลยครับ สตลูนอยู่นี่ไหมนี่ลังกาวีไหมนี่อาดัง
หาดังกะลาวี
นี่เกาะลาวี
อันนี้ลาวีสตูลอยู่ตรงนู้น
โอเค
นั่นแหละแถวๆนั้นนะ
วันนี้ผมพาทุกคนไปเที่ยวไกลไปเที่ยวเกาะหลีเป็ดเอ้ยไม่ใช่
นี่พีพีดอนอันนี้พีพีดอน
หลีเป็ดมาหลีเป๊ะ
หรือเป็ด
ผมพาทุกคนไปหลีเป๊ะนะครับ
นี่เกาะลอก อันนี้เกาะลอก อันนี้หินแดง
เฮ้ยหินแดงนี่มันคือหินจมน้ำหรือ
มีโผล่น้ำด้วยนะ มีบางส่วนบางที
อ๋อนี่มันจะม่วงๆมันจะโผล่ไม่โผล่
ปิมปิมครับ
ปิมปิมนี่เป็นสีเหลืองอยู่นี่
ครับผม
เล็กๆนี่
ครับผม อันนี้หินแดง หินม่วง
อันนี้คืออะไรครับเล็กๆนี่ระดับน้ำ
ครับ เล็กๆนี่คือระดับน้ำโดยความลึกโดยประมาณ
ความลึก โดยประมาณ ไอ้นี่300กว่าเมตรเลยเหรอ
ใช่ครับ
อีนี่500นี่ครึ่งกิโล
ใช่
ความลึกครึ่งกิโล
ใช่ครับ
เรือดำน้ำลุงตู่อยู่ได้
อยู่ได้ครับ
โอ้ไอ้นี่พันนี่เป็นกิโลเลย
ใช่แล้ว
ตรงนี้มันจะเรียกว่าอะไรครับคุณแต่กุ๊กตรงนี้โหระดับน้ำเป็นกิโลเลย
ใช่ครับเป็นเหมือนกับก้นมหาสมุทรเลยฮะ
ลึกมาก นี่มันออกจากนอกเขตไทยยัง
เนี่ยออก
ไม่ออกนี่วะ
ยังไม่เข้าออกนะ
ออกไหมออกไหมตรงเนี้ย
ตรงนี้น่าจะเป็นเขตไทย
ระดับน้ำโอ้โหนี่อันนี้ 2,000
2,000 เมตรใช่ครับ2 กิโลเมตรครับความลึก
2 กิโลความลึก
ใช่แล้วเนี่ยตรงเนี้ยที่เขาเรียกว่าเป็นชายล่องที่ว่าไหลทวีปเวลาเขาชนกันน่ะเนี่ยครับหลีเป๊ะครับ
อ๋อ
เนี่ยลูกนี้นะครับบางเขาน่าจะไปตกปลาอยู่แถวๆประมาณแถวแนวเนี้ยครับ เนี่ย แถว location
น้ำเท่าไหร่เนี่ยน้ำโอ้
น้ำ 450 เมตรครับประมาณนี้นอกจากออกชายล่อง
น้ำไม่ลึก เดี๋ยวนะผมจะดูว่าถ้าสมมติจากหลีเป๊ะแล้วไปชายล่องอีกไกลไหม
ชายล่องอยู่นี่ครับเส้นสีดำ
เดี๋ยวนะระดับน้ำหาย ชายล่องเขาลึกเท่าไหร่เดี๋ยวดูนะ
เลื่อนออกไปครับ100ประมาณ 100 กว่าเมตรใช่อันนี้ร่องแรก
100 เมตร
อันนี้ร่องที่สอง ครับผม
ระยะทางเท่าไหร่สมมติผมอยากรู้ว่าระยะทางเท่าไหร่จาก
ระยะทางเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวผมให้ไต่กุ๊กดูนะว่าจากหลีเป๊ะไปชายล่องใช้ระยะทางเท่าไหร่
เดี๋ยว
นี่ดู นี่ไง
46 ไมล์
46 น็อต 46 ไมล์
46 ไมล์ ไมล์ทะเลก็คูณกับ 1.8 ไปครับ
เรือลำนี้วิ่งเอาวิ่งรอบเดินทางแล้วกันก็เนี่ยประมาณ40ไมล์นี่แหละ
40 30 กว่า 30 ปลายๆ 40
เพราะเรือลำนี้ top speed มันอยู่ประมาณ50
50
เพราะฉะนั้น
ใช้เวลาเดินทางก็ประมาณชั่วโมงครึ่ง
ชั่วโมงนิดหน่อย ชั่วโมงนิดหน่อย
ประมาณชั่วโมงครึ่ง
จากหลีเป๊ะไปชายล่องนะครับ
ใช่ครับถือว่าเร็วมากนะ
แล้วถ้า วันนั้นที่เราคุยกันในเรือบอกว่าเรือที่ได้เปรียบคือเรือที่เร็ว
ใช่
ใช่ไหมอย่างเงี้ยไปกันชายล่องเนี่ยไปเช้าเย็นกลับได้เลย
ใช่ครับ ถ้าเป็นเรือช้าบางทีวิ่งวันหนึ่งยังไม่ถึงเลย
บางทีสมมติเราวิ่งใช้เวลา3ชั่วโมงเงี้ยไปกลับ6ชั่วโมงแล้วยังไม่ทันตกเลย
ครับ ใช่
ใช่ไหมครับมืดแล้ว
มืดแล้วครับ ใช่ครับ
นะครับเพราะนั้นเรือเร็วได้เปรียบ
ได้เปรียบ
เรือเร็วได้เปรียบ
หลายๆอย่างนะครับมาที่เรดาร์นะครับ
อ่าฮะ
เรดาร์ ผมเอาเป็นเรดาร์จอเดียวอันนี้เขาจะเป็นเพจที่ว่า
จอเดียว อ๋อ overlay นี่ก็คือเรดาร์
overlay คือเอาไปซ้อนกับแผนที่ได้ครับ
เอาเรดาร์ไปผสมกับแผนที่
แล้วตรงไหนที่เป็นเกาะมันก็จะเป็นเกาะเอาไปซ้อนมันเพื่อจะวิเคราะห์ภาพได้ง่ายขึ้น เอาไปช่องเดียวก่อนแล้วกันนะครับ
พร้อมส่ง
เรดาร์ตอนนี้นะ เครื่องตอนนี้หัวเนี่ย standby พร้อมจะทำงานแล้วแต่ปีกข้างบนที่ว่าเราเปิดดูเมื่อกี้มันยังไม่หมุน
หมุนหมุนหมุน มันหมุน อ๋อมันยังไม่หมุน
มันยังไม่หมุน เราต้องทำให้มันหมุน มันหมุนกันเห็นไหมครับพี่มันเขียนว่า x
X มิดปิด
มิดปิด
อ่า
x ก็คือ transmit
อืม
transmit ก็คือการเปิดส่งผมกดนะครับ
อืม
กำลังเริ่มหมุน
อืม
เดี๋ยวรอเขาแป๊บหนึ่งอันนี้เขาหมุนแล้วครับ
หมุนแล้วหมุนแล้ว
หมุนแล้วครับตัวนี้คือการปรับเกณฑ์ว่าการจับเนี่ย
อ่า
เดี๋ยวผมลองปรับให้ดูคร่าวๆดูก่อนนะครับ
อืมอืม
เราจะได้เข้าใจ สมมุติว่าตรงเนี้ยมันมีประมาณแค่แดงๆประมาณนี้นะครับ
อืม
สมมุติผมเพิ่มขึ้นไป อันนี้คือเพิ่มให้มันจับเยอะขึ้นแต่ถ้ามันเยอะเกินมันก็ดูไม่รู้เรื่อง
อืม อืม ดูไม่รู้เรื่อง
หรือว่าลดเยอะเกิน
เดี๋ยวต้องบอกก่อน
จับไม่ติด
ตอนนี้ตัวเราอยู่ตรงกลางนะ
ใช่ครับตรงนี้คือหัวเรือเราคราวนี้มันก็จะมีการว่าเราจะจับใกล้หรือจับไกล
อืม
อันนี้คือระยะก็คือครึ่งไมล์
ครึ่งไมล์อืม
1/2 อันนี้ก็เพิ่ม 1/4 1/8 1/16 อันนี้ใกล้ลงไปเรื่อยๆ
อืม อืมอืม
แต่ถ้าว่าระยะทำการ
2ไมล์ได้ไหม
เห็นไหมครับ แต่สองอันนี้1ไมล์นะครับ
อืม
อันนี้1เศษ1ส่วน2 2ไมล์
อืม
นี่ระยะทำการ2ไมล์ทะเลถ้ามีอะไรเข้ามา
อืม
มันจะสามารถจะเตือนได้
2ไมล์นี่ไกลมากนะ2ไมล์นี่ไกลมากนะ
ก็ถ้าเป็นไมล์ทะเลก็คือคูณประมาณ 1.8 1.8 กิโลเมตร
อ่า อือฮึ
2ไมล์ก็3ไมล์กว่า
3ไมล์กว่าเกือบ 4
ไอ้3 กิโลเมตรเกือบ 4 ประมาณ 3.6 กิโลนะครับ
3 เกือบ 4กิโลไกลมาก อืม
เราก็จะเอาไว้ดูว่ามีอะไรเข้ามา อย่างเป็นจุดเนี้ยถ้าเป็นกลางทะเลก็ส่วนมากจะเป็นพวกเรือพวกเกาะ
อืม
ต่าง
อืม หมดไหมแต่กุ๊กหมดนะ
ๆหมดแล้วครับก็เดี๋ยวก็มาเอาเรือลงน้ำ
เดี๋ยวเรือลงน้ำเรามา
แล้วก็เรามาลองกันอีกทีหนึ่งเอาครับผม
โอเควันนี้จบดีกว่านะครับสำหรับติดเรดาร์
จบครับ
GPS Sounder นะครับ
ครับ
แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาลองกันวันนี้เอาแค่ติดก่อนแล้วเดี๋ยว พวกนี้ผมจะต้องไป โปะปิดหนังปิดอะไรให้เรียบร้อยเจาะสวิตช์เพิ่มอีก
ใช่เพื่อความสวยงาม
นะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยมา
ลองของจริงกัน
ลองของจริงกันนะครับเดี๋ยวอาจจะลองวันที่ฮาซันมาเลยก็แล้วกัน
ได้อาจจะไปลองตกปลากันดูเล็กๆน้อย
นะครับ โอ้คงไม่ไปถึงทะเลนะเอาแถวนี้แหละ
ๆลองดูสิ
นะ
<laughs> โอเค
โอเควันนี้บ๊ายบายครับผมแล้วเจอกันเรือลำหน้าสวัสดีครับขอบคุณครับแต่สวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้ครับบ๊ายบายครับ ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ